Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สามศูนย์สามห้า คนเดียวกดครอบน่านฟ้าที่เก้า เขาเทพเก้าวิญญาณ อาณาเขตของเผ่าเทพนิรันดร์ตระกูลชาง เมื่อวานเพิ่งมีข่าวมาว่าตระกูลอย่างพินาศแล้ว ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาอีกว่าตระกูลจี้ก็ถูกหลินสวินกวาดล้างอย่างนั้นหรือ พวกคนใหญ่คนโตตระกูลชางรวมตัวกันในหอบรรพชนบรรยากาศกดดัน ที่แน่ใจได้ก็คือความพินาศของตระกูลหยางต้องเป็นฝีมือเจ้าหลินสวินนี่เช่นกัน และที่เขาทำได้ถึงขั้นนี้ด้วยพลังของตัวเองคนเดียว ก็มีความเป็นไปได้อย่างเดียวคือเขามีไพ่ตายที่สามารถสังหารรูปจำลองเจตจำนงขั้นไร้ขอบเขตได้ในมือ เฒ่าดึกดำบรรพ์ระดับนิรันดร์คนหนึ่งเอ่ยเสียงขรึม อีกทั้งต่อให้มีระเบียบระดับเทพคุ้มครอง ก็ไม่อาจขัดขวางการโจมตีของเจ้าหมอนี่ได้ ประโยคเดียวทำเอาจิตใจผู้คนในที่นั้นเปลี่ยนเป็นหนักอึ้ง พวกเขาตระหนักได้ว่ามรสุมครั้งนี้จะม้วนตลบน่านฟ้าที่เก้า และคนที่เรียกพายุครั้งนี้มาก็คือหลินสวินบุคคลที่ประหนึ่งตำนานหัวหน้าหอแรกที่สุดของลัทธิแรกกำเนิดที่เลื่องชื่อในน่านฟ้าที่เก้าในไม่กี่ปีมานี้ เช่นนั้น พวกเราควรทำอย่างไร มีคนเอ่ยเสียงต่ำลึก ใครๆล้วนรู้ดีว่าการประสบเคราะห์ของตระกูลอย่างตระกูลจี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นไม่แน่ว่าหลินสวินอาจเปิดฉากเคลื่อนไหวนานแล้วกำลังทำการแก้แค้นเผ่าเทพนิรันดร์ที่เหลือ ทำอย่างไร แต่ก่อนใครจะมองเจ้าตัวเจ้าอย่างหลินสวินอยู่ในสายตากัน ทว่าตอนนี้เขาถึงกับคุกคามความอยู่รอดของเผ่าเทพนิรันดร์ได้นี่น่าอนาถเพียงไหน มีคนกล่าวอย่างขุ่นข้อง ข่าวร้ายที่กระจายออกมาของตระกูลหยางและตระกูลจี้ทำเอาพวกเขาตื่นตกใจจากความยากจะเชื่อในตอนแรกสุดมาถึงตอนนี้ที่วาวุ่นใจเรียกได้ว่าสภาวะจิตผันผวนอย่างมาก นี่ก็เรียกว่าเมื่อโอกาสมาถึงฟ้าดินล้วนร่วมแรง เฒ่าดึกดำบรรพ์คนหนึ่งถอนหายใจยาว หากไม่ใช่เพราะเคราะห์แห่งยุคสมัยทำให้ขั้นสรรสร้างขึ้นไปของพวกเราสิบสองตระกูลเผ่าเทพนิรันดร์ต้องจากไป หลินสวินย่อมไม่มีโอกาสบุกมาน่านฟ้าที่เก้าได้เป็นอันขาดอย่าว่าแต่เขาต่อให้เป็นเจ้าหอบรรพจารย์ทั้งสี่ก็ไม่มีทางสั่นคลอนพวกเราได้ ใจของทุกคนพลิกม้วน เฒ่าดึกดำบรรพ์ผู้นั้นกล่าวต่อนอกจากนี้เจ้าหลินสวินนี่ยังกระทำการเย้ยฟ้าชิงจุดเปลี่ยนของการแจ้งมรรคนิรันดร์มาได้ ทำให้ผู้บงการหลังมากของเคราะห์แห่งยุคสมัยนั่นยังรู้สึกถึงภัยคุกคามแค่คิดก็รู้ว่ามันคานิรันดร์ของเจ้าหลินสวินนี่ย่อมต่างจากคนทั่วไป และความพินาศของตระกูลหยางกับตระกูลจี้ก็พิสูจน์จุดนี้แล้วอย่างไม่ต้องสงสัย สุดท้ายเฒ่าดึกดำบรรพ์คนนี้กล่าวสรุปทั้งหมดนี้ล้วนหมายความว่าภายใต้สถานการณ์ตอนนี้หลินสวินมีพลังในการทำลายโครงสร้างน่านฟ้าที่เก้าได้แล้วจะดูเบาไม่ได้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นเกรงว่าตระกูลชางของพวกเราก็อาจเจริญรอยตามตระกูลหยางกับตระกูลจี้ได้เช่นกัน ในใจทุกคนคร่ำเคร่งนักสีหน้าล้วนเปลี่ยนเป็นหนักอึ้งยิ่ง ผู้อาวุโสเช่นนั้นท่านว่าพวกเราควรทำอย่างไร มีคนถาม เฒ่าดึกดำบรรพ์คนนั้นยกมือวาดคราหนึ่ง แผนที่ขนาดใหญ่ภาพหนึ่งปรากฏออกมาพวกเจ้าดูหลังจากเจ้าหลินสวินนี่ทำลายตระกูลหยางก็ตรงไปตระกูลจี้ทันที ถ้าข้าเดาไม่ผิด เป้าหมายต่อไปของเขาเป็นไปได้มากว่าเป็นตระกูลไท่เฮาที่อยู่ติดกับตระกูลจี้ ทุกคนพยักหน้าไม่หยุด เฒ่าดึกดำบรรพ์นั่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกลับส่ายศีรษะกล่าวไม่ถูก ตอนที่พวกเราได้รับข่าวว่าตระกูลหยางกับตระกูลจี้ประสบเคราะห์ก็ช้าไปเกือบสองวันแล้วเกรงว่าตอนนี้เจ้าหลินสวินนี่คงทำลายตระกูลไท่เฮาไปแล้ว นี่สีหน้าทุกคนล้วนเปลี่ยนไปทันที การศึกต้องรวดเร็วเจ้าหลินสวินนี่รู้ดีว่าถ้าข่าวแพร่ออกไป การเคลื่อนไหวของเขาก็จะยิ่งไม่ราบรื่น ดังนั้นเขาจะต้องเร่งทำเวลา เฒ่าดำดำบันนั่นแววตาลุ่มลึกชี้ไปยังแผนที่ที่ปรากฏบนม่านแสงนั้นและถ้าข้าเดาไม่ผิด หลังจากทำลายตระกูลไท่เฮา เจ้านี่จะต้องไปตระกูลเหวินแน่นอน มีคนหน้าเปลี่ยนสีทันทีกล่าวว่าถ้าตระกูลเหวินพินาศเช่นกัน เจ้านี่ก็แค่ต้องทำลายตระกูลเจวียและเป้าหมายถัดไปก็จะเป็นตระกูลชางของพวกเรา เฒ่าดึกดำบรรพ์นั่นพยักหน้าฉะนั้นสถานการณ์ได้กลายเป็นเร่งด่วนที่สุดแล้ว ตอนนี้พวกเราต้องเคลื่อนไหวทันที ผู้อาวุโส การเคลื่อนไหวต่อไปให้ท่านตัดสินใจก็พอทุกคนพากันเอ่ยปาก เฒ่าดึกดำบรรพ์พยักหน้ากล่าวตามความเห็นข้า จากนี้ไปพวกเราจะพาคนในตระกูลทั้งหมดจากไปทันที กลบเลี่ยงคมดาบจึงจะเป็นแผนชั้นยอดตราบใดที่พวกเรายังมีชีวิตก็จะมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน ถึงตอนนั้นไม่ว่าจะได้กลับมาอีกครั้งหรือตัดสินใจทำอะไรก็ล้วนอยู่ในจุดที่ไม่เสียเปรียบแล้ว นี้หรือสีหน้าทุกคนเปลี่ยนเป็นอึมครึมไม่อาจสงบในใจต่อต้านไม่หยุด แค่หลินสวินคนเดียวเท่านั้นเพียงเพราะข่าวลือเดียวกลับทำให้พวกเขาทั้งตระกูลชางต้องหลบหนีโดยไม่ต่อสู้ถ้าเรื่องนี้กระจายออกไปชื่อเสียงที่พวกเขาตระกูลชางสั่งสมมาหลายปีต้องแหลกเหลวกลายเป็นที่ขบขันของคนทั่วล่า ผู้อาวุโสอย่างไรข่าวพวกนี้ก็เป็นข่าวลือไม่ว่าใครล้วนไม่รู้ว่าการล่มสลายของตระกูลหยางและตระกูลจี้เป็นฝีมือของหลินสวินคนเดียวหรือมีสาเหตุอื่นกันแน่ พวกเราจากไปเช่นนี้เห็นชัดว่าออกจะเกินไปหน่อย มีคนอดกล่าวไม่ได้ ใช่แล้ว คนอื่นพากันเอ่ยสมทบไม่ยินยอมหนีจากไปเช่นนี้ เฒ่าดึกดำบรรพ์เห็นเช่นนี้ก็อดขมวดคิ้วไม่ได้มีชีวิตรอดสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดหากตายไปทุกอย่างก็จบสิ้นแล้ว ยิ่งกว่านั้นข่าวลือพวกนี้อาจจะมีจุดที่ไม่เป็นความจริงทั้งหมดแต่เรื่องที่ตระกูลหยางและตระกูลจี้ประสบเคราะห์ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไปแล้ว ทุกคนเห็นเช่นนี้ก็อดมองไปทางผู้นำตระกูลไม่ได้ ทำตามที่ผู้อาวุโสว่าทั้งหมดผู้นำตระกูลชางนิ่งเงียบครู่หนึ่งแล้วกัดฟันตัดสินใจดี พวกเราจากไปตอนนี้เลย เฒ่าดึกดำบรรพ์ผู้นั้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกกล่าวอย่างผ่อนคลายการจากไปง่ายดายขอเพียงเก็บเขาเทพเก้าวิญญาณกับพลังระเบียบมาก็ได้แล้ว เขาพูดพลางหยัดตัวขึ้นแล้วหันไปมองนอกหอบรรพชนทุกคนเริ่มเคลื่อนไหวเถิด ทุกคนพากันลุกขึ้นเช่นกัน ทว่าตอนที่เฒ่าดึกดำบรรพ์เพิ่งจะเดินไปถึงประตูใหญ่หอบรรพชนเสียงเรียบเรื่อยสายหนึ่งก็ดังขึ้นทุกท่าน ค่อยมาคิดหนีตอนนี้คงช้าไปก้าวหนึ่งแล้ว ที่ตามมาติดๆคือเงาร่างสูงโปร่งสายหนึ่งปรากฏขึ้นในครรลองสายตาของเหล่าคนใหญ่คนโตตระกูลชางสันโดษหนึ่งเดียวท่าทางผ่อนคลาย แต่การปรากฏตัวของคนผู้นี้กลับทำให้พวกเขาเหมือนโดนฟ้าผ่ารู้สึกราวกับฟ้าจะถล่ม สุดท้ายก็ช้าไปก้าวหนึ่ง เฒ่าดึกดำบรรพ์นั่นอดส่งเสียงถอนหายใจยาวไม่ได้ เผยแววหดหู่และไม่ยินยอม คิดจะหลบเลี่ยงคมดาบแต่คมดาบกลับจ่อมาถึงหน้าประตูแล้ว จากนั้นก็ไม่มีเรื่องเกินความคาดหมายใด หลังจากหลินสวินมาถึงไม่นานเผ่าเทพนิรันดร์ตระกูลชางก็พินาศถูกลบชื่อออกจากโลกนี้ตามไปด้วย ตั้งแต่ออกจากตระกูลจี้จนถึงตอนนี้หลินสวินทำลายเผ่าเทพนิรันดร์สี่ตระกูลอย่างตระกูลไท่เฮาตระกูลเหวินตระกูลเจเวียตระกูลชางต่อเนื่อง แต่เวลากลับเพิ่งผ่านไปสองวัน ทว่าสิ่งที่เจอในตระกูลชางทำให้หลินสวินตระหนักได้ว่าเมื่อข่าวกระจายออกไปเผ่าเทพนิรันดร์เหล่านั้นล้วนตื่นตัวขึ้นมาและอาจถึงขั้นคิดหนีไปเหมือนตระกูลชาง เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้คิดจะทำลายเผ่าเทพนิรันดร์พวกนี้อีกก็แทบไม่ต่างอะไรจากงมเข็มในมหาสมุทร ถึงอย่างไรน่านฟ้าที่เก้าก็กว้างใหญ่เกินไปด้วยศักยภาพของเผ่าเทพนิรันดร์เหล่านั้นหากซ่อนตัวขึ้นมาคิดจะลากพวกเขาออกมาย่อมสิ้นเปลืองเวลาและกำลังไม่รู้เท่าไหร่ แต่หลินสวินไม่มีเวลาให้เสียไปมากขนาดนั้น ทว่าหลินสวินก็รู้ดีว่าเผ่าเทพนิรันดร์ที่เหลืออาจจะพวกที่คิดคล้ายกับตระกูลชางอยู่บ้างแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะเลือกหนีไปทั้งหมดแน่นอน ดังคาดไม่เกินการคาดเดาของหลินสวิน ตอนที่เขามาถึงเผ่าเทพนิรันดร์ตระกูลหยวนซึ่งเป็นเป้าหมายถัดไปตระกูลหยวนก็ได้ข่าวมาก่อนแล้วอย่างเห็นได้ชัด หรือจะพูดว่าตระกูลหยวนเตรียมหลบหนีเมื่อเห็นท่าไม่ดีเรียบร้อยแล้ว น่าเสียดายที่หลินสวินไม่ให้โอกาสพวกเขาหนีแต่อย่างใดหลังจากเขามาถึงก็แฝงเข้าไปในตระกูลหยวนโดยไม่ทิ้งร่องรอยกระทั่งหลังจากคว้าโอกาสกำราบระดับนิรันดร์ที่ควบคุมพลังระเบียบได้ในคราวเดียวทางหนีของตระกูลหยวนก็ถูกตัดขาดแล้ว จากนั้นตระกูลหยวนก็ล่มสลายตามไป หลินสวินรีบไปตระกูลผานอู่โดยไม่รั้งรอ แต่ครั้งนี้กลับไปเสียเที่ยวตอนที่เขามาถึงอาณาเขตตระกูลผานอู่ที่นั่นก็ว่างเปล่านานแล้ว เรื่องนี้หลินสวินคาดเดาในใจไว้ก่อนแล้วจึงไม่ได้แปลกใจ ในเวลาต่อมาเขาไปตระกูลเย่ตระกูลอุตระกูลสิงเทียนตระกูลจือเชอติดต่อกัน ในจำนวนนั้นตระกูลเย่กับตระกูลสิงเทียนหนีไปก่อนก้าวหนึ่งเหมือนกับตระกูลผานอู่ ส่วนตระกูลอู่กับตระกูลจือเชอกลับเลือกจะดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย จุดจบไม่ต้องพูดก็รู้ว่าเผ่าเทพนิรันดร์วองตระกูลนี้ถูกหลินสวินทำลายสิ้น จนถึงตอนนี้ในช่วงเวลาไม่ถึงหกวัน นับตั้งแต่หลินสวินออกเดินทางจากตระกูลจี้ไปยังเผ่าเทพนิรันดร์สิบตระกูลอย่างตระกูลไท่เฮาตระกูลเจวียตระกูลชางตระกูลหยวนเป็นต้น เดินทางไปทั่วตามลำพังเรียกลมฝนคาวเลือดครั้งแล้วครั้งเล่าและเผ่าเทพนิรันดร์ที่ดำรงอยู่มานานทั้งหมดนั้นนอกจากตระกูลผานอู่ตระกูลเย่และตระกูลเทียนสิงแล้วต่างพินาศกลายเป็นฝุ่นควันในหน้าประวัติศาสตร์ ราวกับผู้ยิ่งใหญ่ที่คงอยู่ในกาลเวลาไร้สิ้นสุดในน่านฟ้าที่ก้าวค่อยๆร่วงหล่นเรียกคลื่นลูกใหญ่ยักษ์ในทั่วทุกพื้นที่ กระทั่งหลังจากหลันสวินกลับมาตระกูลจี้ทั้งน่านฟ้าที่เก้าก็แตกตื่นยิ่งแล้วสรรพชีวิตต่างถูกข่าวมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายทำเอาตกใจ อะไรนะแม้แต่ตระกูลชางก็ล่มสลายแล้วหรือ นี่เป็นข่าวของเมื่อวานไปแล้ว เมื่อครู่มีข่าวแพร่ออกมาว่าตระกูลหยวนก็ล่มสลายแล้วเช่นกัน เป็นไปได้อย่างไร สวรรค์เกิดอะไรขึ้นในน่านฟ้าที่เก้ากันแน่ ในขณะที่ผู้คนกำลังสั่นไหวกับความพินาศของเผ่าเทพนิรันดร์บางตระกูลข่าวความพินาศของเผ่าเทพนิรันดร์ที่เหลือก็กระจายตามมาติดๆจนถึงขั้นทำให้รู้สึกสับสนไปหมด เผ่าเทพนิรันดร์สิบสองตระกูล กลับประสบเคราะห์ติดต่อกันในเวลาอันสั้นสำหรับสรรพชีวิตในน่านฟ้าที่เก้านี้ไม่ต่างอะไรกับฟ้าเปลี่ยน ความแปลกใจตกตะลึงและยากจะเชื่อมีมากเกินไปไม่ว่าคำพูดใดก็ไม่อาจบรรยายความรู้สึกเช่นนั้นได้ และเมื่อนึกถึงว่าทั้งหมดนี้ถึงกับมาจากน้ำมือของคนผู้เดียวก็ทำเอาหนังหัวชาและขนลุกไม่หยุด หลินสวินเขาถึงขั้นพลิกฟ้าของน่านฟ้าที่เก้าด้วยตัวคนเดียวได้ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเคยเกิดเรื่องแบบนี้ที่ไหนหลินสวินนี่ แข็งแกร่งถึงเพียงนั้นได้อย่างไร กำราบเผ่าเทพนิรันดร์ในน่านฟ้าที่เก้าด้วยตัวคนเดียวตัวคนเดียวนะมองไปทั่วล่าบนล่างเหลือบแลตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเคยมีบุคคลเช่นนี้หรือ ต่อไปเกรงว่าน่านฟ้าที่เก้าของโลกยอดนิรันดร์นี้คงมีหลินสวินเป็นใหญ่ที่สุด เสียงฮือฮาหลากหลายดังขึ้นในทุกพื้นที่ของน่านฟ้าที่เก้า และพร้อมกับข่าวที่กระจายมาไม่หยุดความแตกตื่นเช่นนี้ก็ยังปรากฏและเผยออกมาเรื่อยๆเรียกคลื่นที่โหมซัดยิ่งกว่าขึ้นมาไม่หยุด สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป